แกงส้มใต้ใส่ผักชนิดนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงส้มปลามูซี่ใส่ม่วงเล็ดล่องอกกับทุเรียนกัน ใครที่ยังไม่เคยกินแกงส้มใส่ม่วงเล็ดล่องอกนี่บอกเลยว่าถ้าได้ลองหรอยติดใจแน่นอนว่าแล้วก็ไปเตรียมทำกันเลยค่ะ ปลามูซี่บ้องเติบเติบเลยค่ะเพื่อนๆส่วนผักที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือม่วงเล็ดล่องอกแล้วแอนก็จะใส่ทุเรียนแก่ลงไปด้วยค่ะสามอย่างนี้เอามาแกงส้มนี่เข้ากันมากๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าทั้งหมด800
ส่วน
ml ตามด้วยเครื่องแกงส้มใต้2ช้อนโต๊ะกะปิเคยใต้1ช้อนโต๊ะ คนเครื่องแกงกันน้ำเปล่าให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นก็ปิดฝารอน้ำแกงเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดจัดๆก็ตามด้วยปลามูซี่ลงไปได้เลย ปลามูซี่นี่ก็ส่งตรงมาจากชุมพรฝีมือแม่ตกเองกับมือเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วก็กดปลาให้จมน้ำแกง จากนั้นก็ปิดฝารอปลาสุก เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาชนิดอื่นที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ พอปลาสุกแล้วก็ตามด้วยเนื้อทุเรียนแก่ลงไปทุเรียนแก่นี่ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะคะ
ทุ
ทุเรียนแก่เขาก็จะมีเนื้อสีเหลืองแต่ยังแข็งอยู่เวลาแกงใช้รสชาติหวานมันใส่ทุเรียนลงไปแล้วก็ตามด้วยม่วงเล็ดล่องอกลงไปได้เลยค่ะม่วงเล็ดล่องอกนี่ก็ต้องลวกให้สุกก่อนนะคะ
เวลา
เพื่อเอาย่างเขาออก รสชาติของม่วงเล็ดล่องอกก็จะมันๆหวานๆค่ะ เอามาแกงส้มนี่บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไป เมนูนี้แอนก็จะปรุงแบบเข้มข้นจัดจ้านเลยค่ะ ถึงจะอร่อย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใส่น้ำมะนาวสดๆลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเปรี้ยวให้กับแกงของเรา พอใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แกงส้มของเราจะยิ่งหอมขึ้นมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นแกงส้มแบบนี้ทำเอาหิวข้าวชวนน้ำลายไหลมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินแกงส้มเหมือนแอน แต่ยังไม่เคยแกงส้มกับม่วงเล็ดล่องอกนี่แอนแนะนำเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าได้ลองหรอยติดใจแน่นอน มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆมาหรอยจังหู้ด้วยกันค่ะ